เอามาพอดีเลยครับ เปิดวอล์กให้ผมหน่อย
วันนี้เรามากับอูเทโอปป้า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 
ปิดเทอมแล้วนะครับ ปี 2 Let's go to ตลาดปัทวิกร
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัทวิกรนะครับตอนนี้เรากำลังจะหลบรถ
รถก่อนครับปิดเทอมแล้วก็ได้เวลาเที่ยวแล้วนะครับเริ่มอยากได้ไม้เซลฟี่แล้ว
เซลฟี่เอาแถวนี้แหละมีอยู่กูว่า
เอาดี
ว่าแถวนี้มี
ไม่ถึงสมัยจตุจักรเลย นี่เรามาเดินซื้อเสื้อผ้าไปขายนะครับพร้อมกับ backpack หนึ่งใบข้างหลัง
มาเป็นคนแบก
เราเป็นคนแบก
밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는 데
เยอะมากนะครับ เสื้อเชิ้ตนี่หว่า
네가 좋아하던
ตลาดปัทวิกรครั้งแรกเลยนะครับปกติไม่เคยมา
선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하 게 된 건지 yeah.
เลือกเสื้อผ้าอยู่อะ ว่าสินบอก ของเยอะเวอร์แบบเยอะมาก
มันบอกว่าให้เราไปเดินเลือกของตัวเองเลยเข้ามาเจอกันเราจะเดินไปกับมัน
ๆได้เบิร์ดอะ
ฮัลโหลอยู่ตรงไหน
เดินไปด้วยก็ดีไม่รู้จะดูเลยที่นี่คือมีทุกอย่างเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโหแล้วก็ยังมีพวก figure ที่เป็นแบบ figure ญี่ปุ่นอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเต็มเลย แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับจริงๆเมื่อเช้าฝนตกไปนะแต่ว่าตอนนี้แดดออกแหละ ไวพจน์เพชรพฤษ
ไวยพฤษเพชรพจน์
เฮ้ย
ไวยพฤษเพชรเพชร
เฮ้ย
ไวยพฤษเพชรพัฒน์
เฮ้ย
ไวยพฤษเพชรพุทธ
เฮ้ย
มึงเยอะจังวะไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหว
ไอติมถ้วยแรกของวันนี้ นี่ครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างการขึ้นไปคุยกองผ้าแล้วก็หาสมบัติในกองผ้านี้แล้วก็เอามาขายนะครับ ถ้าโชคดีก็ได้ตัวที่สภาพดีแล้วก็ยังสวยแล้วก็สามารถขายออกได้นะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถในการคุยอย่างหนึ่งเนาะ
นี่ กูจะชอบอะไรแบบเนี้ย กูดูออก จริง
เฮ้ย
อ๋อไมโต
ไม่ตก จะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีพวกแฟชั่นครบเครื่องจริงๆนะครับ กางเกง accessory หรือว่าจะเป็นของต่างๆดูสิครับทุกคน เยอะแยะไปหมดเลยนะ อันนี้อะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นผ้าโพกหัวนะครับ แล้วก็สวมเข้ามาที่หัวผมเองนะครับ ก็เป็นหนุ่มน้อยผ้าโพกนะครับ พวก accessory เนี่ยก็มีหลาย taste ให้เลือกมากๆเลยนะครับ ร้อนจนต้องเติมเสบียง
ถูก มึงเติมรูไปก่อน
ตอนนี้ผมแยกกับโฟกอยู่นะครับ ก็กำลังเดินเสื้อผ้าดูเสื้อผ้าไปเรื่อย จริงๆวันนี้ไม่ได้มีเป้าหมายมาดูเสื้ออะไรเป็นพิเศษ เพราะว่า ก็ถ้าเจอตัวไหนถูกใจก็อาจจะซื้อนะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศคือแบบร้อนแบบร้อนเลยนะครับทุกคน ผมเห็นเสื้อแขนยาวแบบนี้ขายเต็มเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อาจจะกำลังฮิตนะครับ แล้วก็จริงๆบางตัวเนี่ยรู้สึกว่าสวยมากเลยนะ เอาไปใส่กับเป็นเสื้อทับน่าจะเท่ วนมาเจอกันอีกทีก็ได้เสื้อผ้าเต็มถุงกันแล้วนะครับ ผมเจอชุดนักบินอวกาศนาซานะครับ น่าจะเป็นของแรนะครับ สนใจก็มาดูกันได้นะครับ แล้วผมก็เดินไปเดินมานะครับ จนมาเจอร้านรองเท้าร้านนี้นะครับ มันสวยจนผมต้องเข้าไปลองเลยนะครับ ลองไปลองมาโดนลองเชิงโดนไป2คู่ครับ โดนรองเท้าไป2คู่นะครับ กับพ่อหนุ่มคนนี้ โดนเสื้อโดนอะไร
โดนเสื้อโดนกางเกงโดนอะไรโดนใจ
โดนไปเยอะแยะโดนใจ ตอนนี้มานั่ง หาที่กินข้าวแล้วครับไม่ไหว อันนี้รอ energy แบบด่วนๆ เป็นไงครับวันนี้
เหนื่อยมากแต่ได้ของเยอะมากและเหนื่อยมาก
ของเยอะมากแล้วบอกเลยครับทุกคนราคาที่จ่ายไปอะคุ้มมาก
기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난
เคสคอมแม่งต้องมีไฟสีอะไรเงี้ยพอกู
มีแบ็กเก็ตบางมดนะครับ at Folk Room เหนื่อยมากแต่ของเยอะมาก
ต่อไปครับ ให้คะแนนความเหนื่อยของวันนี้ดิคุณภูมิ
นี่ผมให้7
เต็มเท่าไหร่
เต็ม10
กูให้11
11เลยเหรอ
ปวดขา
<laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ทุกคนดูดิ คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้หน้าผมมันมากนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยกำลังจะเก็บห้องแบบว่า big cleaning room ครั้งใหญ่นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปสอบเนี่ย ช่วงก่อนที่ผมไปสอบมันยุ่งมากนะครับ ก็เลยก่อนจะออกไปนอนที่คอนโดเนี่ยก็ไม่ได้เก็บห้องเลย วันนี้ก็เลยจะมาเก็บห้องกันครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไร ก็วันปิดเทอมก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากนะเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมไปซื้อของมาใหม่ครับ นั่นก็คือจ้าจ้างก็คือหนังสือนิยายฆาตกรรมที่ผมชอบมากเล่มหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเล่ม2แล้วนั่นก็คือเรื่องบ้านวิกลคนประหลาดเล่ม2นั่นเองนะครับคือทุกคนรู้ไหมว่าบ้านวิกลคนประหลาดเล่ม1เป็นหนังสือนิยายฆาตกรรมที่ทำให้ผมเข้าสู่วงการนี้นะครับหมายถึงว่าวงการนิยายฆาตกรรมอะ นิยายลึกลับสอบสวนอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้ผมไม่คิดว่ามันจะมีภาคต่อนะครับ แล้วก็ภาคจริงๆภาคต่อเล่ม2อะออกมานานมากแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อมาอ่านสักทีนะครับ แล้วก็วันนี้มันมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่าผมปิดเทอมแล้ว แล้วก็มีเวลาแล้วด้วย แล้วก็เล่มหนากว่าภาคแรกเยอะมากเลยนะ ตอนเห็นเล่มแล้วแอบตกใจนิดหน่อยว่าไม่คิดว่ามันจะหนาขนาดนี้ คืนนี้ยาวๆครับผมบอกเลย มาเร็วไทยบอกส่งคนกลับบ้าน
สีผมใหม่เป็นไงคะทุกคน
เราจะส่งแฟนกลับบ้านกันนะครับในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านแล้ว
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไป
ไปกินอีจาค่ะ
ทุกไป let's go
เป็นของโปรดเราเองเราชอบอีจามากทุกคนถ้าเราแบบว่าเปิด LINE MAN ให้ดูได้นะเราอยากเปิดว่าเดือนเดือนหนึ่งเราสั่งแบบอีจาแบบเป็น10อะ
ใครมาเรียนบางมดก็แวะมากินได้นะครับ ที่จารานปูน
จริงนัดได้นะคะลอลิน
นะ
โอ้ยแบบก็ชอบถ่ายตอนที่เขาหัวยุ่งๆ
สวัสดีครับทุกคน ก็ ผมก็ได้อัดวิดีโอในวันธรรมดาของผมมานะครับ ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็แค่ตื่นเช้ามากินข้าวอาบน้ำนะครับ แล้วพอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมานั่ง เคลียร์งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปลง YouTube งานรับรีวิวต่างๆ ก็จะมานั่งทำแบบนี้จนหมดวันเลยนะครับ ถ้าเหลือเวลาจากการทำงานก็จะไปอ่านหนังสือเล่นเกมไม่ก็ดูซีรีส์พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็จะพามาดูวันธรรมดาอีกหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเจ้าตัวเบาะรองหลังแล้วก็เบาะรองก้นจากทาง b b l แล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Ergo Cushion Plus นะครับ เป็นเบาะรองหลังกับเบาะรองก้นที่ออกแบบมา ให้ผู้ใช้เนี่ยนั่งสบายแล้วก็ไม่ปวดหลังปวดก้นเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานยาวๆได้ทั้งวันโดยที่ไม่ปวดหลังปวดก้นเลยนะครับแล้วก็เวลาปกติที่ผมทำงานเนี่ยผมจะชอบเปิดอะไรฟังไปด้วยนะครับ จะได้ไม่รู้สึกง่วงนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะไปยิมนะครับ ก็เลยต้องมาเติม carb กันก่อนที่จะไปยก weight กันหน่อยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะกินเป็นขนมปังโฮลวีตแบบเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะครับ เอาละครับ ถึงเวลาก็เก็บของนะครับ แล้วก็ไปยิมกันครับ โอเคครับ มาถึงยิมแล้วนะครับ ก็เอาของใส่เอาไว้ในล็อกเกอร์นะครับ แล้วก็ไปวอร์มร่างกายกันนะครับ ก็จริงๆต้องมียางยืดสำหรับการวอร์มข้อต่อของไหล่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมทำไปแล้วแต่ลืมถ่ายเนาะ เอาละครับ วันนี้ก็เป็น push day ของผมนะครับ ก็จะเปิดท่าแรกของวันด้วยท่า incline Smith Machine Press นะครับ ก็ท่านี้เป็นท่าที่ target อกส่วนบนของเรานะครับ โดยที่ผมจะเล่นอยู่ที่ 2 working set นะครับจำนวนครั้งอยู่ที่ 6-8 จนถึง failure นะครับนาทีที่ 8 ก็คุมฟอร์มกับลมหายใจให้ดีนะครับ แล้วก็ในคลิปเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยกได้เยอะเกินไปนะครับ ก็เลยเพิ่ม load เข้าไปอีกนิดนึงนะครับในช่วงท้ายของ session นะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่า Smith Machine JM Press นะครับเป็นท่าที่ได้ในส่วนของ tricep ของเรานะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมยังฟอร์มผิดอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากคลิปนี้เนี่ยผมก็ไปแก้ฟอร์มให้ถูกต้อง แล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้กดอัดเอาไว้นะครับ ก็รับรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าโดน tricep เต็มๆเลย ต่อไปก็เป็นท่า Machine Fly หรือว่า Pec Deck ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่า top tier สำหรับกล้ามเนื้อหน้าอกที่ใครหลายๆ คนชอบเล่นเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมเอง ว่ามันแบบว่า squeeze กล้ามเนื้อหน้าอกได้ดีมากๆเลยนะครับท่านี้ ต่อไปเป็น Machine Shoulder Press นะครับ ก็ขออนุญาตปิดหน้าไปหน่อยเนาะเพราะว่าหน้าทุเรศมากแบบ train จน failure จริงๆอะหน้าไม่ไหวจัด ก็ต่อไปเป็นท่า reverse fly นะครับ ก็เล่นไหล่หลังนะครับ ก็ใช้เครื่อง Machine Fly เหมือนเดิม แต่แค่เล่นกับแล้วก็อันนี้ผมมาเล่น Cable Side Lateral Raise นะครับ จริงๆ ไม่ต้องเล่นอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าท่า shoulder press เนี่ยได้ทั้งไหล่หน้าแล้วก็ไหล่ข้างนะครับ แต่ท่านี้จะได้ไหล่ข้างนะครับ แล้วก็ผมแค่อยาก bias มันเฉยๆนะครับ ก็เลยมาจัดเพิ่มอีกสักท่าหนึ่งท้ายที่
แล้วก็ปิด
tricep push down นะครับ ก็เล่นกับตัว rope แบบนี้เลยนะครับ ดึงลงมาแล้วก็กางแขนออกนะครับ จะได้ในส่วนของ tricep นะครับ สุดท้ายที่สุดก็คือการมาดูหุ่นตัวเองหน้ากระจกนะครับ เพื่อดูว่าตัวเองพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจในวันต่อๆไปครับผม เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบวิดีโอนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย